I'd walk through fire with you.
มื้อนี้จ่าน้อยเขยไทเลยคนผู้ฮ้ายไคเติบสินำพาหมู่เจ้าพี่น้องมาฮู้จักกับพ่อมดการเงิน ราเกช สักเสนา เกิดเมืองอินเตอร์ รัฐมัธยประเทศ จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวรรณกรรมมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เดินทางเข้าประเทศไทยปี 2520 เฮ็ดงานผู้เชี่ยวชาญทางการเงินและการลงทุนเป็นที่ปรึกษาหลายบริษัท เป็นที่ปรึกษาของธนาคารกรุงเทพพาณิชยการเมื่อปี 2535 และถูกดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์เป็นเงิน 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปี 2539 หลังจากที่ล้มละลายของธนาคารกรุงเทพพาณิชยการเมื่อปี 2538 และออกหมายจับเมื่อ 5 มิถุนายน 2539 ราเกช สักเสนา พ่อมดการเงินเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปอาศัยอยู่เมืองวิสเลอร์ รัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา และถูกจับกุมโดยกองตำรวจม้าหลวงแห่งแคนาดาเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2539 ทางการไทยได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่แคนาดาเพื่อนำตัวนายราเกชเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย แต่นายราเกชให้ทนายยื่นคัดค้าน แต่ว่าศาลฎีกาแคนาดายกคำร้องคัดค้านของนายราเกชเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2551 เป็นผลให้ทางการแคนาดาต้องส่งตัวราเกช สักเสนาให้เดินทางมาเป็นผู้ร้ายข้ามแดนในที่สุด ต่อมาเดือนมิถุนายน 2555 ศาลอาญากรุงเทพได้มีคำพิพากษาให้จำคุกนายราเกช สักเสนา เป็นเวลา 10 ปี ปรับ 1 ล้านบาท หากจำเลยบ่ชำระค่าปรับก็ให้กักขัง 2 ปี และให้จำเลยชดใช้เงินค่าเสียหายให้กับธนาคาร BBC เป็นจำนวนเงิน 1,132 ล้านบาทครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่าน้อยเขยไทเลยแน่เด้อครับ